Give it to me like.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับพลอยใส เอ็น อาร์ Supercar นะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะพลอยใสก็อยู่ที่บริษัท เอ็น อาร์ Supercar นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถบ้านมือสองราคาดีๆ ราคาถูกผ่อนสบายแถมฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ โปรดนึกถึงพลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Vios นะคะ เป็นตัว G ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบเจ็ด ได้รถปีใหม่แล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวท็อปหนึ่งนะคะ ได้รถปีใหม่ได้เป็นตัวท็อปออปชั่นแน่นๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาไม่แพงบอกเลย อายุงานนะคะ สี่ เดือนผ่านโปรก็สามารถเช่าซื้อได้ แล้วก็เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถเช่าซื้อเจ้า Vios คันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่าตัว Vios คันนี้เนี่ยเขามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรเพิ่มมาให้บ้างนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะใช้รถไปทำงานกลับบ้านหรือว่าใช้แบบ ง่ายๆ สบายๆ ไม่เน้นออปชันนะคะ มาดูกันว่าคันนี้จะคุ้มไหมนะคะ เดี๋ยวเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมหน้าของตัวก่อน Minor Change นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วก็ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสภาพใหม่กริบคันนี้แบบบอกเลยว่าสภาพดีมากนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาอย่างดีเลย ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลย เป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ ติดตั้งของแท้ของเดิมตรงรุ่น ไม่แตกไม่เปลี่ยนไม่ร้าวนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลย ลลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ หลอดไฟเนี่ยแทบจะไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยหนึ่งคู่หน้าแล้วก็กันชนนะคะ ที่ออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีสีดำเมทัลลิกสวยๆเลยนะคะ มาดูผิวพรรณด้านข้างนะคะ กันชนทุกอย่างนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ เดิมทั้งหมดไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อลูกค้าสังเกตได้เลยคันนี้ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะ ตรงนี้ยังไม่เจอรอยเฉี่ยวชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยได้เป็นแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กของแท้เดิมโตโยต้าตรงรุ่นด้วย ข้อดีของแม็กเดิมแท้นะคะ จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มากกว่าอ่าทั่วไปเนาะเพราะว่าเป็นของเดิมแท้ตรงรุ่นสกรูสี่รู ส่วนยางนะคะคันนี้ได้ยางปีใหม่นะคะ ได้เป็นยาง สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพดอกยางก็คือแน่นๆเลยนี่แบบนี้นะคะสะพานยางลึกๆเลย มาดูด้านบนนะคะ ขึ้นมาเจอกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าให้แล้ว แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมอ่าอยู่ในตัวกระจกเลย ตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะคะ เราเก็บงานให้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ ติดตั้งเป็นกระจกแท้เดิม โรงงานไม่แตกไม่เปลี่ยนไม่ร้าวนะคะ พร้อมกับติดฟิล์มให้เราด้วย อ่า สภาพสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ นี่วนมาดูด้านหลังกัน อุ้ย ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่เนียบมากๆ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะคะพี่ๆ กระจังหน้าอ่าเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ตัวรุ่นตัว G ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมมาให้เรียบร้อย สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันนะคะ เปิดมาดูออปชั่นภายในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เปิดมาเลย ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีเบจสีครีม ตัดกับสีดำนะคะ เข้ามาดูด้านในก่อนเลยนะคะ ขวามือด้านล่างนะคะ ตรงที่เสียบกุญแจนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวพลอยใส่สตาร์ทให้ดูเลขไมล์ พวงมาลัยของเขาจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ซึ่งมีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ ชุดเครื่องเสียง ซูมดูเลขไมล์สักนิดหนึ่งนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โลนะคะ แล้วก็ถัดมาชุดเครื่องเสียงระบบช่องแอร์นะคะ ระบบแอร์ได้เป็นออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นระบบแอร์ออโต้ลงมาก็จะเจอในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได ขับง่ายๆเลยพลอยใสทดลองขับมาให้เรียบร้อย ถัดมาที่เบาะเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายเลยนี่ นะคะแอร์เย็นมากนะคะ เพราะว่าเป็นแอร์ออโต้แล้วก็เนี่ย นั่งค่อนข้างที่จะสบายเลยนะคะ เราปรับได้หมดนะคะ แล้วก็สภาพเบาะเนี่ยไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะ ซึ่งขับง่ายมากๆใช้งานง่ายนะคะ ใครที่อยากได้แบบ รถที่ไม่ค่อยเน้นฟังก์ชันเท่าไหร่นะคะ เน้นใช้งานแล้วก็ทนทนค่า maintenance ไม่แพงเนี่ยต้องเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน พื้นที่ด้านหลังนิดนึง อ่ะพื้นที่ด้านหลังนะคะของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ มีที่วางแก้วน้ำให้ มีพรมปูพื้นให้ครบเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆกริบๆนะคะ ไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันบ้างนะคะ เป็นยังไง นี่เลย เปิดมาให้ดูของฝาท้ายก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยม รอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอยซีลต่างๆ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ได้เป็นรถสภาพนี้ไปเลย ส่วนพื้นที่เก็บของนั้น คันนี้มีมีถาดรองถาถาดรองมาให้ด้วยนะคะ เป็นพลาสติกของ Vios All New Vios ตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างมีอะไรบ้างดูซิ ด้านล่างนะคะ มีในส่วนของตัว ล้ออะไหล่นะคะล้ออะไหล่สำรองแล้วก็เครื่องมือถุงชุดเครื่องมือถุงแม่แรงต่างๆนะคะ มีให้ครบเลย นะคะ ประมาณนี้ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังสามารถเข้าไปนอนได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะแบบไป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 นั่งแบบว่าริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดท้ายได้สบายๆเลย เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ ปิดท้ายกันด้วยเครื่องยนต์ นะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีรถคันแรกหรือว่าไม่เคยมีรถเลย อยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ขับไปทำงานเนาะช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าฝนแล้ว นะคะ นี่ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ซึ่งสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่เอี่ยมเลย อันนี้คือเราล้างทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ ได้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เราทำความสะอาดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะ หัวน็อตคานหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอ มาจนถึงฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานนะคะ ทุกจุดนะคะ เป็นของแท้ของเดิมตรงรุ่น เม็ดอาร์คเรียงสวยๆ มั่นใจได้เลยว่าคนที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์กับพลอยใสได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องดูรถเป็น เพราะว่าเราการันตีให้เลยว่าของเรานะคะ เป็นรถบ้าน รถบ้าน มือเดียวทุกคันนะคะ ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงตัวรถแน่นอน สำหรับเจ้า Vios คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ใครที่สนใจนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลย และตอนนี้โปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ โปรโมชั่นอะไรนะคะ โปรโมชั่นไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีพรบภาษี ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรมาหาพลอยใสเลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ